สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเนาะไปใช้ในครอบครัวหรือว่าขับขี่คนเดียวเนี่ยไซส์กำลังดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะ ลองดู HR-V คันนี้ของเกดได้นะคะ ในส่วนของตัวสเปคนะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว Honda HR-V 1.8 ตัว E ปี 2015 ตัวเกียร์ออโต้คุณพี่บอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้นะ ใครเจอเกดกวงเสงคุณพี่รับส่วนลดโปรโมชั่นไปเลยอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ จากราคาหน้าป้าย 399,000 บาทไม่ต้องเอาไป ในคลิปวิดีโอนี้นะเหลือแค่ 359,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย จัดเต็มวงเงิน ดาวน์เริ่มต้น 0%ได้นะคะ ใครสนใจจัดเต็มวงเงินเนี่ยผ่อนคร่าวๆ 7,000 กว่าบาทเองนะ ขับ HR-V 1.8e ตัวท็อปเนี่ยผ่อน 7,000 กว่าบาทถูกมากๆ ใครสนใจนะคะยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะคะพี่ๆค่ะ มาเดี๋ยวเราเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวสีขาวมุก เป็นตัวสีขาวมุกเดิมๆโรงงานเลยนะคะพี่ๆ กระจังด้านหน้ามีการตกแต่งโครเมียมแบบนี้มาให้ สวยกริบเลยสภาพโดยรวมดีมากนะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดนะคะ สีทุกอย่างสวยหมดด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกค่ะ อันนี้ก็คือตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะคะ ทีมช่างของเกดเนี่ยมีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้แล้วเรียบร้อย คือคันนี้พร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนแน่นอน 100%นะ แก้มซ้ายแก้มขวาหรือว่าพวกคานด้านหน้านะคะรอยเป็นอาร์ตต่างๆ ก็คือเดิมไม่มีการปั๊มใหม่ใดๆนะคะ แล้วก็ระบบเบรกมาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ ABS สีแต้มเดิมโรงงานทุกอย่างก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวเครื่อง1,800เบนซินล้วนบล็อก4สูบนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมค่ะพี่ๆค่ะพวกสติกเกอร์มอกสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะไม่มีรอยอองสีพ่นทับคำเตือนต่างๆ ก็คืออยู่ครบทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆคันนี้คือสวยส่วนลดก็เยอะด้วยเนาะป่าเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกเส้นสายลายสปอร์ตเนี่ยตั้งแต่กระจังหน้ายันแบบฝาท้ายเลยนะพี่ๆคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของเก่านะมีการลงล้อแม็กมาให้ด้วย เป็นตัวล้อแม็กขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรก4ล้อ ด้ามจับประตูแถว 2 ค่ะพี่ๆขาจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเสาซีมันทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัวภายในนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำทุกแถวตอนเลย เอี่ยมมากแผงข้างประตูก็ตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำนะ มีตัวล็อกนิรภัยนะคะ กันเด็กตกกันแบบว่าป้องกันอันตรายเนาะเผื่อพี่ท่านใดใช้เป็นตัวรถครอบครัวนะคะ แล้วก็ด้ามจับประตูคู่หน้า สามารถใช้ในการแบบว่าล็อกรถปลดล็อกรถได้ถ้าเกิดมีกุญแจใกล้ตัวนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีการติดตั้งแผ่นเพจถ้าเกิดแผ่นเพจ Honda รุ่นนี้จะได้เป็นตัวสีเขียวนะคะพี่ๆค่ะซีลซอกแห้งสนิทไม่มีการสาดสีแน่นอน ไม่มีการสาดสีการเกิดรอยอุบัติเหตุใดๆนะรอยเม็ดอาร์ก็คือเดิมโรงงานรถด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการขัดใดๆเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวภายในคันนี้เนี่ยตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำทั้งหมด เอี่ยมมากสวยมากพี่ๆน้องขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูก่อน ตัวกุญแจนะคะ จะได้เป็นตัวกุญแจ keyless แบบนี้ เป็นตัวกุญแจ keyless เดิมๆโรงงานมาพร้อมกับตัวกุญแจสำรองนะคะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบ เวลาสตาร์ทรถนะคะเหยียบเบรกให้มิดพี่ๆค่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลย เป็นปุ่ม Engine Start Stop นะคะ เป็นปุ่มสีแดงๆแบบนี้ ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือ ตึง เปิดไปลูกค้ากดไปก็คือเครื่องยนต์ติดเครื่องยนต์ทำงานเลยและภายในเอี่ยมทุกอย่างเลยนะเอาจริง แล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ พวกคอนโซลต่างๆนะคะ รอยขีดข่วนไม่มี รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะได้เป็นตัวจอเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะพี่ๆขาเป็นตัวจอเดิมโรงงาน touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังด้วยสำหรับตัวกล้องมองถอยหลังนะคะ ใครที่แบบว่าถอยรถถอยจอดไม่เก่งเนี่ยเอาคันนี้ไปได้ กล้องมองถอยหลังเขาสามารถปรับได้ถึง 3 มุมมองเลย มุมมองหนึ่งก็คือมุมมองนี้เป็นตัวแบบเลนส์วายนะคะ แล้วก็มีเลนปกติด้วย แล้วก็มีกันชนด้านล่างนะ เวลาเราไปห้างเนี่ยกันชนจอดด้านล่างแล้วเขาก็มีให้แม่บ้านนะคะ ที่แบบว่าชอบไปช้อปปิ้งตามห้างถอยจอดไม่เก่ง อันนี้คือช่วยได้เยอะ ในส่วนของตัวแอร์รุ่นนี้ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้กดปุ่มนี้ได้เลยเวลาเปิดแอร์ค่ะพี่ๆค่ะแอร์เย็นแล้วก็เพลงเพราะแน่นอนนะ ตัวจอแอร์เนี่ยได้เป็นตัวแบบกึ่ง touch screen นะคะพี่ๆโหเย็นมากแรงเกินไปนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์รุ่นนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้นะคะ มีมาพร้อมกับตัวเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้สำหรับตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีทั้งตัว cruise control cruise control อยู่ด้านบนนะคะ ฝั่งขวามือ ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเล่น น
Trump's first comprehensive
ี่ ข่าวมาพอดีนี่นะปุ่มควบคุมเครื่องเล่น ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่มบลูทูธรับสายวางสายหรือว่าสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ด้านบนด้านล่างนะ ซ้ายลบขวาบวกนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ paddle shift ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวเบาะรุ่นนี้คือสะอาดมาก clean มาก ถ้าเป็นตัวรถครอบครัวเกตแนะนำเลย ให้เล่นเป็นตัวรถเบาะหนังนะคะ เพราะรถเราเนี่ยใช้หลายคนรถใช้หลายมือเลยพี่ๆเนาะ แล้วอย่างกับคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำด้วย มีตัวตำแหน่งปีกไหล่นะคะ แล้วก็ตัวพนักตรงด้านขาเนาะตรงขาเนี่ยก็คือแบบเจาะรูระบายอากาศ ระบายกลิ่นอับชื้นระบายกลิ่นความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆภายในพรมหลังคาสูงโปร่งนะเหลือประมาณคืบมือกว่าๆกันได้แบบนี้ค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง น้องย้ำราคานิดนึงพี่ๆจ๋าวันนี้จากราคาหน้าป้าย 399 ในคลิปวิดีโอนี้เอาไปแค่ 359,000 บาท save เงินในกระเป๋าเนี่ยถึง 40,000 บาทกันเลยนะได้ตัว 1.8 ตัว E ไปใช้งานนะคะ ถ้าเกิดตัว E เนี่ยด้านบนนะคะเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามด้วย สปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นี่ เส้นเล็กเท่านิ้วก้อยน้อง คือแบบว่าโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากนะคะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไร้ฝ้านะคะ เป็นตัวกระจกเดิมจากโรงงาน Honda ทุกบานประตูทุกบานหน้าต่างเลยนะคะ อันนี้คือเปิดไปภายในก่อนพับเบาะนะคะพี่ๆค่ะก่อนพับเบาะก็จะมีพื้นที่นะ เก็บของเก็บสัมภาระเยอะมากๆเช่นเดียวกัน หรือว่าเราจะพับเบาะลงไป ตัวเบาะพับแยกเป็นแบบ 60 40 ถ้าเกิดวันนี้นั่งโดยสารเดินทางประมาณ 3 คนคุณพี่ขาก็พับเบาะลักษณะแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เรายังสามารถวางของได้อีกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะข้อดีเนาะข้อดีของเบาะแถวหลังที่สามารถพับแยกได้ซ้ายขวานะคะพี่ๆค่ะ แต่ถ้าเกิดเดินทาง 2 คนด้านหน้า วันนี้ต้องเน้นในส่วนของตัวเรื่องของการบรรทุกของตรงนี้พับไปเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าระนาบแถวเดียวกันเลยนะคะ ก็จะคือใช้พื้นที่ได้แบบว่าจุใจกันอย่างแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแบบว่าสภาพดี แต่ว่าวันนี้ที่สำคัญนะได้เป็นตัว E และได้ราคาส่วนลดเยอะ ไม่ควรพลาดเลยสนใจต้องรีบติดต่อเกดนะ ตาม contact ด้านล่างตรงกลางหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเราดูในส่วนตัวโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างพวกสติกเกอร์บอกลมยางตรงนี้เนี่ยไม่มีละอองสีพ่นทับนะคะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูหรือว่ารอยเป็นอาร์ทุกอย่างก็คือชัดเจนเลยว่าเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน 100%นะคันนี้มาพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะ 4 บานประตู แต่ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบออโต้ มีระบบ central lock ให้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง สามารถปรับมุมมองไฟฟ้า แล้วก็มีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใครอยากได้นะคะ ในส่วนตัว HR-V 1.8 ตัว E ส่วนลดโปรโมชั่นโนอยู่ที่ 40,000 บาท เกดบอกเลยว่าคันนี้น่าเล่นมากๆ ใช้เป็นตัวรถครอบครัวก็ได้ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกดนะคะ ที่ 063-506-4777 ค่ะ หรือว่าเป็นทาง Line @Official นะคะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ